นี่ครับ Oxytocin น่าสนใจมาก จริงๆแล้ว Oxytocin จะมีมากในเต้านม โดยเฉพาะเต้านมของผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์เลยนะครับตั้งครรภ์กำลังจะคลอดลูกเลยนะครับเนาะแต่เขาก็มีการวิจัยแล้วผู้ชายก็มีเต้านมนะ <laughs> ผู้ชายนมตรงนี้ครับมันก็มีเต้าได้นะครับ และก็มี Oxytocin น้อยกว่านิดนึงด้วยแหละนะครับเวลาที่เราจะสร้างความรักความไว้วางใจ แม้ที่เราพูดเมื่อกี้ว่าฉันรักเธอนะรักตัวเองนะ Oxytocin มันออกมาครับ ออกมาพร้อมโดพามีนเลยครับ นะครับเดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านได้สั่นสะเทือนนิดนึงนะครับอุบไว้ก่อนครับว่าจะให้ทำยังไงนะครับ จับมือสบตาคนและสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตรอบตัวด้วยสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างครับที่ทุกท่านเคยเห็นรอบๆตัวแล้วรู้สึกว่า หมาแมว มีอะไรครับ นกมีอะไรครับ ปลาโอ้เยอะแยะเลยอะไรเป็นสัตว์เลี้ยงรู้ไหมครับว่า Oxytocin มีมากในสัตว์อะไร ฮะ บ้านเราดีเหลือเกิน มีช้างที่เชียงใหม่นะครับอาจารย์กิจกรรมบำบัด เอาช้างมาบำบัดเด็กออทิสติก เพราะเด็กออทิสติกขาด Oxytocin ใครเคยขี่ช้างครับ กลัว <laughs> ถ้ากลัวก็สัมผัสช้างได้ใครเคยลอดช้างครับ ลอดเร็วหรือลอดช้าครับ <laughs> ต้องลอดเร็วๆไม่ดีนะครับลอดช้าๆเขาให้ลอดต้องหลายรอบนะบางที่ให้ลอดตามอายุเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราต้องการ Oxytocin นะครับเวลาทำอะไรช้าๆจำไว้ว่าฮอร์โมนความสุขตัวนี้ต้องทำช้าๆอย่างน้อย20วินาที ลองดูนะครับ ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับต้องคิดแล้วทำเลยนะครับเนาะทุกท่านครับ อาจจะต้องใช้เพื่อนร่วมเดินทางที่อยู่ข้างๆนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับสบตาครับ สบตาแล้วยิ้มแล้วก็จับมือเขย่ามือนะครับช้าๆครับนะครับ20ครั้งครับ1 2เขย่ามือครับ3 4ช้าๆครับช้าๆครับ5ช้าๆครับ6สบตาไว้ครับยิ้มไว้ครับ7 8 9 10 11ช้าๆครับสบตายิ้มไว้ครับ14 15 16 17 18 19 20นี่ เกินไม่ได้ฮะเกินไปมันหายแล้วครับ Oxytocin มันออกมาแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาละครับดูนะครับ ที่น่าสนใจเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ พูดไปแล้วก็คือการที่เราได้ขอบคุณจำ5ขอได้ไหมครับ นะ5ขอพูด5ขอเมื่อกี้นะครับโดยเฉพาะตัวว่าขอบคุณ นะครับขอบคุณตัวเองก่อนนอนทุกครั้งนะครับ Oxytocin มาแล้ว เวลาคนที่ป่วยนะครับคนที่ป่วยเรื้อรังโดยเฉพาะคนที่ป่วยเรื่องหัวใจกับปอด เขาให้พูดขอบคุณ น่าสนใจมากครับในการแพทย์นะครับเขาวัดความดันสูงเชียวนะครับความดันสูงเชียว พอลองวัดดูก็ได้นะครับทุกท่านลองวัดดูวัดเอามือเข้าไปแล้วก็วัดความดัน นะครับจากนั้นเราก็เอาสายคาไว้อย่างนั้นก่อนลอง หลับตาหรือลืมตาก็ได้ นะครับแล้วก็พูดขอบคุณขอบคุณตัวเรา ขอบคุณมากๆเลยฉันรักตัวเองมากๆเลยประมาณ20วินาที วัดความดันอีกทีหนึ่งความดันลดลง อย่างน่าสนใจมากยังไม่ต้องกินยาด้วย วงเล็บที่ฟังผมนี้ถ้าใครเป็นโรคความดัน อย่างดยาเองนะครับ ไม่ใช่พออาจารย์ป๊อปบอกว่าให้พูดขอบคุณขอบคุณพูดขอบคุณแล้วไม่กินยาเลยไม่ได้นะครับยาก็จำเป็นอยู่นะครับเพียงแค่20วินั้น Oxytocin มันทำงาน แต่จำได้ไหมครับฮอร์โมนความสุขออกมาปั๊บแล้วก็ หายไป หายไปเนาะเอาละครับ ทุกท่านครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมาก ก็คือขอเมื่อกี้แหละครับขอให้อภัยใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะพูดอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะชวนเราเรียกว่าเคาะอารมณ์ การเคาะอารมณ์นะครับการเคาะอารมณ์ได้ยินไหมครับการเคาะอารมณ์นะครับเป็นการทำให้ต่อมไร้ท่อกระตุ้น Oxytocin เหมือนกัน ทุกท่านยืนขึ้นนะครับจะชวนเคาะอารมณ์นิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เคยมาตอนการนอนเนาะที่เคยจัดเรานอนอารมณ์ดีจะมีเข้าอารมณ์นะครับลองทวนดูนะครับนะครับทุกท่านยืนให้มั่นคงนะครับยืนให้มั่นคงนะครับ เราจะเคาะเพียง3จุดครับ3จุดจริงๆมันมีอยู่ประมาณ8จุดแต่ว่าเพื่อให้อารมณ์นะครับแล้วก็ Oxytocin มันหลั่งภายใน20วินาทีเราจะไม่ทำมากกว่านี้นะพร้อมไหมครับ ครับเอานิ้ว2นิ้วขึ้นมานะครับแตะที่ตรงนี้ครับระหว่างคิ้วครับมือเปิดครับมือซ้ายเปิดมือขวาแตะคิ้วนะครับ แตะคิ้วนะครับเห็นคิ้วตัวเองไหมครับ เห็นนะครับเอาละครับเคาะเบาๆครับ แล้วก็พูดว่า เข้มแข็ง มั่นใจ เข้มแข็ง มั่นใจ เข้มแข็ง มั่นใจ ต่อไปครับมันจะมีปุ่มกระดูกตรงนี้นิดนึงนะครับเราสองนิ้วสองมือครับแตะล่างๆเคาะครับ เคาะครับ เข้มแข็ง มั่นใจ เข้มแข็ง มั่นใจ เข้มแข็ง มั่นใจ ต่อไปครับสองนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าแตะบริเวณสีข้างครับ มันจะประมาณรักแร้ลงมา1ฝ่ามือ รักแร้นะครับ1ฝ่ามือเคาะนิดนึงครับถ้าตรงไหนเราเคาะแล้วรู้สึกจี้เส้น ไม่ใช่นะครับคนละจุดนะครับ ต้องลงมาพอจี้เส้นปุ๊บลงมานิดจะเจ็บนิดนึงเจ็บไหม ถ้าใครเจ็บแสดงว่ามีชีวิตอยู่นะครับ <laughs> เอาละครับเข้มแข็ง มั่นใจ ให้อภัย เข้มแข็ง มั่นใจ ให้อภัย เข้มแข็ง มั่นใจ ให้อภัย จบเลยครับเป็นการเคาะอารมณ์ที่ดีมากๆนะครับเป็นการให้เราเคาะตรงนี้เคาะตรงหน้าผากนี้คือหายกลัวความกลัวจะหายไป เคาะตรงนี้หายเศร้า เคาะตรงนี้หายโกรธ กลัวเศร้าโกรธ หายกลัว หายเศร้า หายโกรธ หายกลัว หายเศร้า หายโกรธ นะครับ Oxytocin ทุกท่านหลังแล้วอ่ะนั่งลงได้ครับเก่งมากครับ